ผมนายไบตุลมานอาแดนนะครับ
ขบวนแห่พหุวัฒนธรรมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับ
แม่เมืองนะครับพ่อเมืองแล้วก็เมือง ทองลงทางบ้านยะรังครับนำทีมโดยสาวสวย ด้วย พานพุ่มทองและ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระนางเจ้านะครับ ต่อด้วยขบวนของ การจงรักภักดีของในพื้นที่ของเรานะครับทีมงานอาสาสมัครหรือว่าที่เรารู้จักกัน ต่อด้วยสาวงามนะครับที่อัญเชิญพานพุ่มเงินพานพุ่มทองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของการเดินขบวนพาเหรดแห่อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะครับตามด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบนะครับและการ เชิดชูธงพระเกียรตินะครับหรือธงชาติไทยของเรานะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับลำดับถัดไปนะครับเราเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมของอิสลามในพื้นที่อำเภอยะรังนะครับนำนำทีมโดยท่านปลัดอำเภอนะครับปลัดดีของเรานะครับแล้วก็พี่นนท์นะครับนักวิชาการสาธารณสุขจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอยะรังครับ และที่ขาดไม่ได้บุงงาสีท่านประธานหรือคณะกรรมการที่ชมนะครับจะมีว่าในพานที่สาวงามแล้วก็หนุ่มหล่อที่ถืออยู่นี่ครับจะมีชั้นที่เป็นเลขคี่นะครับซึ่งเป็นความเชื่อของทางศาสนาอิสลามซึ่งปลัดอำเภอของเรานะครับปออันและก็ปอยะนะครับต่อด้วยขบวนแห่ขันหมากพิธีแต่งงานของชาวมุสลิมในพื้นที่ตำอำเภอยะรังของเรานะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับนำขบวนโดยพ่อเมืองของเรานะครับนายวันสุกรีแวมามะครับนายอำเภอยะรังของเราและพร้อมด้วยเหล่าแม่ทัพสิบสามหัวเมืองหลักปกครองท้องถิ่นนะครับนำทีมโดยหัวหน้าท้องถิ่นอำเภอยะรังนะครับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอยะรังนะครับซึ่งประกอบไปด้วยพัฒนากรอำเภอยะรังนะครับ
ท่านนายอำเภอยะรังครับ
สังฆากรนะครับท่านผู้อำนวยการสจตลอดจนนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอยะรังของเราครับและสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นขบวนกศนนะครับทีมทีมงานคุณครูนะครับที่เรานำพามาเพื่อเดินขบวนกับเราในวันนี้นะครับและที่เราเห็นผ้าลายนะครับหรือว่าเป็นการลำ ยะรังนะครับขึ้นชื่อในเรื่องของการเก่าแก่ในเรื่องโบราณสถานวัฒนธรรมนะครับมีเมืองโบราณที่ซ้อนทับกันสามตำบลนะครับซึ่งประกอบไปด้วยตำบลวัดตำบลยะรังและตำบลบ้านปลาแหวนนะครับล่าสุดนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารีได้เสด็จไปยังเมืองโบราณของเราเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาครับ ก็ทางอำเภอยะรังเราก็ได้รับได้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านนะครับในการเยี่ยมชมพื้นที่ของเรานะครับในส่วนของคำขวัญอำเภอยะรังของเรานะครับหรือที่เราได้ยินมาเมื่อสักครู่นะครับก็จะขึ้นด้วยคำว่ายะรังเมืองเก่า ขึ้นชื่อลูกหยี ทุเรียนดีพวงมณีนกเขาเสียงดีนะครับส้มโอลองกองซึ่งเป็นของดีของอำเภอยะรังทั้งหมดเลยนะครับที่เราจะนำเสนอในครั้งนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับเรามีขบวนแห่นะครับขบวนแรกของรถของเราในวันนี้นะครับจะเป็นเมืองโบราณยะรังนะครับที่พิธีกรได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่ามีพื้นที่ทับซ้อนอยู่สามพื้นที่นะครับซึ่งประกอบไปด้วยบ้านจาเละบ้านปาแวและบ้านวัดตำบลวัดนะครับซึ่งสามพื้นที่นี้นะครับท่านสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารีได้เดินทางมายังพื้นที่ของเราแล้วเมื่อสองเดือนที่ผ่านมานะครับและที่รถอีกคันหนึ่งที่เรานำขบวนที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็จะเป็นกริชนะครับหรือที่เรารู้รู้จักกันนะครับเป็นของเป็นอาวุธนะครับที่ติดตัวนะครับของคนสมัยโบราณนะครับและเป็นเส้นหมากนะครับที่ทางอำเภอยะรังอยากจะนำเสนอในของเรานะครับเพราะว่าในตำบลยะรังในตำบลยะรังเองนะครับจะยังมีการตีมีดนะครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงชุมชนที่ให้เราสามารถรับชมได้นะครับ และนี่ก็จะเป็นขบวนกริชนะครับแล้วก็อันนี้ถ้าภาษามาลายูเขาจะเรียกว่ากาซิ่ง กาซิ่งนะครับ อ่ากรรมการรู้จักก็แสดงว่าพิธีกรคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของชาวอำเภอยะรังนะครับต่อด้วยนะครับเป็นมัสยิดนะครับมัสยิดที่เป็น แหล่งนับถือทางศาสนาของพื้นที่ของเรานะครับกาปูโกนะครับหรือที่เรารู้จักกันเป็น ทับทิมสยามนะครับส้มโอปูโกของเรานะครับและที่อยู่บนรถนะครับจะเป็นสินค้าโอท็อปในพื้นที่อำเภอยะรังนะครับลูกหยีนะครับ มีมีหลากหลายมีหลากหลายร้านมีหลากหลายพื้นที่อันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการในพื้นที่ของเราที่มีส่วนร่วมในการจะนำทีมโดยปลัดอำเภอนะครับที่นำเสนอในเรื่องของของดีอำเภอยะรังของเรานะครับส้มโอปูโกนะครับต่อด้วยรถกระบวนเศรษฐกิจพอเพียงหรือที่เรารู้จักกันยะรังโมเดลนะครับที่พร้อมจะรับประทานนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นขบวน ขบวนนะครับ และสุดท้ายนะครับที่เรามีรถมานำเสนอละซอละแสนะครับท่านกรรมการรู้จักละซอละแสหรือเปล่าครับ ขนมจีนครับ ซึ่งในอำเภอยะรังนะครับจะมีตำบลบ้านตำบลประจันนะครับ เป็นพื้นที่ทำขนมจีนเส้นสดนะครับ ขนมจีนที่ไม่ใส่สารกันบูดนะครับ สามารถรับประทานได้เลย มีเส้นมีการทำแบบโบราณนะครับ มีการยังทำแบบโบราณ แล้วก็มีการนำเสนอในวันนี้ด้วยนะครับนำทีมโดยองค์การบริหารส่วนตำบลประจันนะครับ ในการนำเสนอขนมจีน มีมากมายที่เราสามารถที่จะรับประทานได้นะครับ ขนมจีนเส้นสดนะครับ ประดับด้วยดอกการทำขนมจีน ของตำบลประจันนะครับ เป็นการทำที่ อนุรักษ์ความเป็นวัฒนธรรมนะครับ ไม่ใส่สารกันบูดและมาประทานได้อย่างอร่อยอร่อยครับ และขบวนถัดไปนะครับ เป็นการแห่ถ้วยรางวัลที่เราได้รับการสนับสนุนจากคณะท่าน นายแพทย์เกษมวัฒนชัยนะครับ องคมนตรีนะครับ ที่มอบถ้วยรางวัลให้กับต่อนะครับสำหรับนักกีฬาวิ่งที่เข้าสู่เส้นชัยนะครับ แล้วยอดการที่เรารับการเรารับบริจาคจากการขายเสื้อนะครับ ยอดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับ และเราบริจาคให้กับเด็กกำพร้าในพื้นที่ตำบลยะอำเภอยะรังของเรา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ กับยอดเด็กกำพร้า เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนครับ ทั้งหมดนะครับเป็นมวลชนชาวอำเภอยะรังนะครับ อยากจะให้คณะกรรมการนะครับ ลองสังเกตลายผ้าเสื้อวิ่งของเรานะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ จะเป็นลายเอกลักษณ์ของอำเภอยะรัง ยะรังวิถีนะครับ จะเป็นดอกลูกหยีนะครับ แล้วก็ด้วย เส้นเมืองโบราณของเรานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของนายวันสุกรีแวมามะ ยะรังเมืองเก่านกเขาเสียงดี ขึ้นชื่อลูกหยีทุเรียนดีหมอนทองลองกองหวานอร่อยขอบคุณครับ
ไม่ต้องรำนะพอได้ยินเสียงเพลงแล้วรำ จริงๆแล้วต้องวิ่งนะเขาบอกว่า run for เกียร์ติม